รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฉันคิดถึงเธอ ฉันนอนละเมอ แล้วฉันก็ได้เจอเจ้าหลอดไฟบนหัวไง เธอคือประกายความอย่างรู้ คือของกำนันจากสวรรค์ ส่งมาให้ฉันได้สร้างมัน ให้เป็นรางวัลของขวัญให้โลกรู้ สมรภูมิไอเดีย
การใช้งานง่ายมากเลยค่ะ
เปลี่ยนฝาเนี่ยได้เรื่อยๆด้วยค่ะ
อีก 10 วิ
ทุกวินาทีบนเวทีแห่งนี้
ทุกครัวเรือนควรจะมีติดบ้านไว้อย่างน้อย 1 อันครับ
จะซื้อหรือไม่ซื้อครับ
จะเป็นช่วงเวลาที่เปลี่ยนชีวิตของคุณไปตลอดกาล
ค่ะ
โอกาสที่คุณจะได้มาเป็นสุดยอดนักประดิษฐ์แห่งปี
ไม่ดันลงไปอาจารย์ แต่ถ้าดันก็จะทำให้ไม่ทำงาน ตอบอย่างนี้ได้ไหม
นักประดิษฐ์ทีมใดจะผ่านไปได้ต้องติดตาม โดยกติกาการแข่งขันในปีนี้นั้นจะแบ่งออกเป็น 4 รอบ รอบแรก Plan ผู้เข้าแข่งขันจะต้องนำเสนอไอเดียแนวคิด พร้อมภาพร่างของกลไกสิ่งประดิษฐ์ต่อหน้าคณะกูรูทั้ง 3 ท่าน โดยทีมที่ได้รับสิทธิ์ซื้อไอเดียจากคณะกรรมการ 2 ท่านขึ้นไป ถือว่าผ่าน สำหรับนวัตกรรมที่ผ่านการแข่งขันเข้าสู่รอบสุดท้ายจนเป็นผู้ชนะ จะได้รับทุนการศึกษา 100,000 บาท พร้อมถ้วยรางวัลเกียรติยศจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี อันดับที่ 2 จะได้รับทุนการศึกษา 50,000 บาท และอันดับที่ 3 จะได้รับทุนการศึกษา 30,000 บาท สนับสนุนโดยองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ
ค่ะ ชื่อการนะคะ จากทีมพาร่าค่ะ การต้องการจะทำผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่งที่เพิ่มมูลค่าให้กับยางพาราไทย ที่ตอนนี้มีปัญหาอยู่ว่ายางพาราไทยล้นตลาด แล้วก็ถูกส่งออกไปยังต่างประเทศในรูปแบบของเป็นยางดิบอยู่ ก็เลยอยากจะเพิ่มให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้น แต่ว่าจะเพิ่มเป็นอะไรนั้นก็ช่วยติดตามกันด้วยนะคะ ซึ่งแบรนด์พาร่าก็คือของใช้ในครัวเรือนที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ โดยผ่านการออกแบบที่เป็นนวัตกรรมแบบเรียบง่ายค่ะ จึงทำให้ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์แรกอันนี้ชื่อว่า 3 in 1 ค่ะ 3 in 1 คือจุกปิดขวดแก้วค่ะ ที่สนับสนุนให้ผู้ใช้นำขวดแก้วกลับมาใช้ใหม่ในครัวเรือนค่ะ ซึ่งมีทั้งหมด 3 การใช้งานด้วยกัน การใช้งานแรกนะคะก็คือสามารถปิดขวดแก้วได้สนิท และพอเรานำจุกตรงสีเหลืองขึ้นออกมาค่ะ รูปฟอร์มของกลีบสีเขียวค่ะ สามารถพลิกขึ้นมา สามารถเทน้ำได้อย่างง่ายดายและไม่หกเลอะเทอะที่เคยเป็นปัญหากัน และด้วยรูปแบบที่ออกแบบเป็นรูปคล้ายๆดอกบัวและปากกว้างนะคะ ก็ทำให้ง่ายต่อการกรอกน้ำซึ่งนำพามาสู่การใช้งานรูปแบบสุดท้ายค่ะ ก็สุดท้ายนี้ก็คือการเชื่อว่าการที่จะออก Product สักอย่างหนึ่งหรือผลิตภัณฑ์สักอย่างหนึ่งในท้องตลาดอะค่ะ ไม่ใช่แค่การใช้งานอย่างเดียวอะค่ะที่สำคัญความสวยงามและความออกแบบการออกแบบที่ดีก็ต้องควบคู่กันไปด้วย เพื่อที่จะต่อยอดในเชิงพาณิชย์อย่างมีประสิทธิภาพ และถึงมือผู้ใช้ให้ได้ดีที่สุดอะค่ะ
ใช้เวลาในการ present ได้คุ้มค่าครบทุกประเด็นแบบนี้ กูรูทั้ง 3 ท่านจะว่ายังไงล่ะครับ
ค่ะ
ต้องเป็นพี่ปอก่อน เดี๋ยวพี่ดุ๊กน่าจะลง
อ๋อขอบคุณค่ะ
พี่ปอคะ
แล้วคุณอรการขอบคุณค่ะทันที ยังก็ไม่รู้จะเอาตรงไหนมาติติงเขาด้วยรูปลักษณ์ของความสวยงามน่าใช้ของผู้บริโภคฉันก็เลือกเลยแล้วกัน
ผมมีคำถามเยอะแยะที่ผม list ไปแต่ว่าพอเมื่อ list ไปเรื่อยๆ คุณการก็ตอบในการ present ไปเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นผมก็ หมดคำถามครับ
มาเลยแต่เดี๋ยวก่อน อ้าว
ขอบคุณค่ะ
เจอเลย
คะแนนไม่มีผลอยู่
ผ่านเข้ารอบไปรอกันอีกทีมล่ะครับ แต่ก็ไม่ใช่ทุกทีมที่สามารถ present ได้ดีนะครับ อย่างเช่นทีมต่อไปนี้ อุปกรณ์ขัดง่ายไม่ขัดใจ
โดยที่ สายยางจะต่อเข้ามา ผ่านเข้ามาทาง ด้ามจับของเราครับ น้ำจะผ่านเข้าไปที่วาล์วเปิดปิด ส่วนที่ 2 ก็จะเป็น ที่เก็บน้ำยา ส่วนต่อมาก็จะเป็น แปรงขัดนะครับ โดยที่แปรงขัดนี้ จะมี วาล์วจ่ายน้ำ2วาล์วโดยใช้เป็นหัวสปริงเกอร์ เพื่อเวลาเราขัดจะได้ สะดวกยิ่งขึ้นครับ
สรุปแล้วนี่ก็คือแปรงขัดพื้นที่มีการต่อยอดโดยนำแปรงมาเชื่อมต่อกับก๊อกน้ำทำให้สามารถฉีดน้ำในระหว่างการขัดพื้นได้เองยังไงล่ะครับ
ทั้งดรชิดพี่ดุ๊กและพี่ปอจะซื้อหรือไม่ซื้อครับ
ก็แค่นี้
แค่นี้เอง
คือการใช้งานของเขาเลยแต่การ present ของเขาว่าไม่ได้เลยสำหรับพี่นี่นะนึงน้องเป็นศูนย์เลยการ present แต่ดูของของเขาอ่ะของของเขาคืออยากเห็นจริงๆ
เรียกว่าสิ่งประดิษฐ์น่าสนใจ ถึงแม้การ present อาจจะยังต้องไปปรับปรุง แบบนี้รอบหน้ากลับมาคงต้องเตรียมตัวให้ดีกว่านี้แล้วล่ะครับ ส่วนทีมต่อไปนั้นจะสามารถ present ได้ถูกใจกูรูไหมต้องมาชมกันครับ กับอุปกรณ์ป้องกันน้ำล้น
อุปกรณ์ของเรานะคะ ใช้ลูกแก้วเป็นตัวอุดน้ำค่ะ เพื่อรักษาทรัพยากรน้ำและแก้ปัญหาน้ำล้นค่ะ หลักการทำงานนะคะ ใช้ขวดเป็นตัวถ่วงน้ำเป็นตัวถ่วงค่ะ เพื่อดันให้ลูกแก้วขึ้นแล้วน้ำไหลออกมาค่ะ พอน้ำถึงระดับขวดลอย ลูกแก้วก็จะมาอุดที่แกมเปอร์ค่ะทำให้หยุดน้ำอยู่ค่ะ น้ำก็จะไม่เกิดปัญหาน้ำล้นแล้วค่ะ
ดูเหมือนสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้จะมีกลไกที่เข้าใจไม่ยาก แต่น้องๆยังอธิบายไม่ค่อยเข้าใจทำให้ดรชิดถึงกับต้องออกมาช่วยอธิบายกันเลยทีเดียวครับ
อุปกรณ์ของน้องเนี่ยไม่ได้คล้ายๆกับการทำงานของไอ้ตัวเบาะไอ้ตัวตั้งระดับน้ำลูกลอยในส้วมแต่ข้อดีคือว่าไอ้อุปกรณ์ลักษณะนั้นเนี่ยมันปรับระยะไม่ได้มันคงที่เลยอันนี้สามารถปรับได้คือข้อดีของอุปกรณ์ตัวนี้อย่างนี้อันนี้ข้อผิดพลาดของน้องเขาคือไม่มีสองภาพที่ผมว่าถ้ามีสองภาพปั๊บจะเข้าใจอันนี้ไม่รู้อันนี้ขายผู้บริโภคได้นะไม่รู้จะขายพี่ดุ๊กไงเพราะว่ามันไม่สวยเนาะ ช่วยได้แค่นี้นะ
ดรชิดออกมาช่วยอธิบายแบบนี้ก็น่าจะทำให้เข้าใจกันมากขึ้นแต่ผลตัดสินจะเป็นยังไงต้องมาลุ้นกันล่ะครับ
จะซื้อหรือไม่ซื้อครับ ยังไม่ซื้อนะครับ
พี่ดุ๊กและพี่ปอไม่ซื้อเพราะกลไกที่ไม่ใหม่ไม่สวยงามทำให้อุปกรณ์ป้องกันน้ำล้นต้องตกรอบไปอีกทีมครับ และทีมต่อไปนั้นเป็นอีกหนึ่งทีมที่จะมานำเสนอไอเดียเกี่ยวกับการทำความสะอาดที่จะมาแทนการใช้แปรงแบบเดิมๆไปเลยกับถุงมือขัดห้องน้ำ
วิธีการเคลื่อนไหวอย่างอิสระของมือมาใช้กับถุงมือทำความสะอาดซึ่งเป็นถุงมือยางมาใช้กับแผ่นใยขัดที่สามารถขัดถูได้ทั่วไปกับงานทั่วไปค่ะ
การใช้งานถุงมือขัดห้องน้ำนะคะไม่ว่าจะเป็นขัดบริเวณทั่วไปภายในห้องน้ำหรือว่าจะเป็นบริเวณ ซอกมุม ร่องรอยต่อซึ่งเป็นปัญหาของการทำความสะอาดห้องน้ำค่ะเราสามารถ ใช้ได้ทั้งหน้ามือและหลังมือในการทำความสะอาดห้องน้ำได้อย่างสะดวกค่ะ
ถ้าเอาผงแผ่นขัดเนี่ยมาซอยเป็นผงแล้วก็เอาผงพวกนี้มา apply กับถุงมืออันนี้น่าสนใจเพราะว่า มนุษย์เนี่ยมีโครงสร้างมือที่คล่องแคล่วที่สุดไม่มีอุปกรณ์ใดสู้มือเราได้แต่นี่เหมือนกับน้องเอาแค่แผ่นมาปะใช่ไหมก็เลยยังคิดไม่ออกอยู่ถามผู้บริโภคดีกว่า
มันไม่แปลกใหม่สำหรับพี่พี่เคยเห็นแล้วนะครับคือจริงๆแล้วน้องลองผสมผสานแล้วทำให้ได้อย่างที่ดร.ว่าเนี่ยจะน่าสนใจกว่านี้อย่าท้อนะครับถ้าเกิดว่าวันนี้พี่จะยังไม่ซื้อนะ
พี่ดุ๊กกดไฟไม่ซื้อไปแล้วแบบนี้ดร.ชิดหรือพี่ปอไม่ซื้ออีกคนก็จะตกรอบทันทีครับ
แต่
แปรงมันจะเข้าตรงซอกเล็กๆ
ใช่แต่ถ้าหนูทำอย่างผมว่านะแปรงเขาก็สู้ผมไม่ได้แปรงก็สู้ถุงมือนี้ไม่ได้คือผมซอยแผ่นขัดเนี่ยผมมาซอยเป็นผงใหม่เลยแล้วก็ใช้กาวช้างเนี่ยนะแล้วก็โรยผงไปใหม่เนี่ยคราวนี้จะซอกขนาดไหนแปรงก็สู้ผมไม่ได้เพราะเล็บผมก็มีที่ขัด
นี่
ซื้อแล้ว
มันขอโทษนะคะมันไม่ใหม่จริงๆ
ยังไม่ซื้อ
ถึงจะไม่สามารถผ่านเข้ารอบไปได้แต่ก็อย่าท้อนะครับกลับไปพัฒนาใหม่ส่วนช่วงหน้านั้นมีสิ่งประดิษฐ์เด็ดๆอีกเพียบรออยู่อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ
สมรภูมิไอเดีย
สนับสนุนโดยองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการสมรภูมิไอเดียกันครับ ซึ่งในการแข่งขันครั้งนี้เรามีสิ่งประดิษฐ์มากมายหลากหลายประเภท แต่ก็มีทีมที่คิดนวัตกรรมที่มีการทำงานคล้ายๆกันเข้ามาแข่งขันกันด้วย โดยในสัปดาห์ที่แล้วเราได้พบกับเด็กหนุ่มจากแดนใต้เจ้าของนวัตกรรม ชุดเก็บมีดพร้อมลับคม ซึ่งผ่านเข้ารอบไปได้ สัปดาห์นี้เราก็มีนวัตกรรมที่ช่วยเก็บมีดไปพร้อมกับลับคมได้เหมือนกัน แต่มีกลไกที่แตกต่างกัน จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันครับกับที่เก็บลับมีด
อันนี้คือส่วนของในช่องหนึ่งช่องนะครับ จะมีกลไกหลักๆอยู่ 3 ส่วนครับ ก็คือ ส่วนกันไม่ให้มีดโดน ตัวรับในตอนใส่ครับ แล้วก็ ส่วนดันไม้มีด แล้วก็ส่วนใบรับมีดครับ ลักษณะของใบรับนะครับ ใบรับก็คือใบรับเหมือนที่รับมีดทั่วไปที่แบบว่าดึงไปต้องดึงไปในทางเดียว เราเลยต้องทำที่กันไว้ในตอนใส่ครับเพื่อไม่ให้มันไปโดนก่อนครับ
สำหรับการทำงานนั้นเมื่อใส่มีดลงไป กลไกด้านในจะทำงานทำให้เกิดช่องห่าง และมีดจะยังไม่ถูกลับ จนเมื่อมีดเข้าไปอยู่ในช่องแล้ว มีดจะแนบสนิทกับที่ลับมีดด้านใน เมื่อดึงมีดออกมา มีดก็จะถูกลับนั่นเองครับ
เธอรู้ได้ไงขณะที่เธอดึงออกมาเนี่ย เธอใช้แรงสปริงกดมีดเพื่อให้เกิดการรับมีดใช่ไหม
ใช่ครับกดตัว
เธอรู้ได้ไงว่าเธอดึงออกมาได้ คำนวณมาป่ะ เพราะว่าแรงที่ใช้ในการกดเนี่ยมันก็กลายเป็น friction ในการดึงมีดออก จากซอกใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่เธอใช้หลักการในการคำนวณ เข้าใจคำถามป่ะ
เข้าใจครับ
เออตอบดิ
แค่ดันในแนวแกนนี้ครับ แต่พอในแนวแกน y แรงเสียดทานมันจะน้อยครับ
สังเกตเวลาคนที่เรารับมีดเนี่ย เราจะ ถ้าติดมากๆแล้วเราจะผ่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
เราจะผ่อนมือแต่เนื่องจาก spring loaded mechanism อย่างนี้เนี่ย แรงที่ apply ลงไปเนี่ยมันคงที่ มันลดไม่ได้ ไม่เหมือนกับมีดมีมือคนเวลาเราติดปั๊บเราผ่อนได้เราก็ค่อยๆลูดผมไม่ติดใจกลไกกลไกน่าจะ work แต่เธอจะออกแบบค่านิสของสปริงค่า K เท่าไหร่ ถ้าเป็นผม ผมจะติดแคมเบี้ยวตัวหนึ่งไว้ปรับได้ พอเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
ถึงแม้จะมีข้อสงสัยแต่ดรชิดก็ให้คำแนะนำกับน้องๆไปด้วย ถ้าผ่านเข้ารอบไปก็ลองนำไปปรับปรุงดูนะครับ แต่ที่สำคัญคือจะผ่านไปได้หรือไม่นั้นต้องมาดูผลตัดสินกันล่ะครับ
ผมซื้อก่อนเพราะจะให้แข่งไปแข่งอีกทีมหนึ่ง ไม่มานี่ก็มีทีมกินรับด้วย
พี่ดุ๊กพี่ปอนะครับ จะซื้อหรือไม่ซื้อครับ ซื้อ
ยินดีกับทีมที่เก็บลับมีดด้วยครับ ที่สามารถผ่านเข้ารอบไปได้ แต่ก็มีกลไกที่ต้องกลับไปพัฒนาด้วยต้องติดตามดูกันครับ และทีมต่อไปยังเป็นไอเดียในห้องครัวกันอยู่กับ Cooking Fit ชุดที่ขอดเกล็ดปลาจะเป็นยังไงไปชมกันครับ
สิ่งสำคัญก็คือปลาเนี่ยเราต้องขอดเกล็ดนะฮะขอดเกล็ดซึ่งถ้าหากว่าเราขอดเกล็ดมาก่อนจากตลาดเนี่ยความสดความการปรุงอาหารเนี่ยมันก็จะไม่อร่อยนะครับตรงอุปกรณ์ตรงนี้ฮะมันจะมีที่ขอดเกล็ดอยู่นะครับ ซึ่งพอขอดปั๊บเนี่ยเกล็ดมันก็จะอยู่ในนี้นะครับเสร็จแล้ว เพื่อไม่ให้เกล็ดเนี่ยมันเพ่นพ่านนะฮะ
กระเด็นอาจารย์เกล็ดกระเด็น
กระเด็นนะก็สุดท้ายแล้วพอขอดแล้วเนี่ยเราสามารถบีบตรงนี้เพื่อ ปัดให้
การันตีว่าเกล็ดที่ขอดมาไม่เสียหายเอาไปทำสิ่งประดิษฐ์ต่อได้
ครับ
ในขณะเดียวกันไม่กระเด็นเลอะเทอะเพราะว่าจะเก็บอยู่ในถ้วยที่ลักษณะเหมือนถ้วยไอติมพอกดปุ๊บก็จะไปปาดออกแล้วก็ทิ้งหรือว่าเอาไปเก็บในภาชนะที่เราจะเก็บเกล็ดได้
ครับ
จ้างพี่ไป present ไหม
เขามั่นใจมากเลยนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือเป็นกล่องดำสำหรับผมเลยว่ามันเกิดสิ่งมหัศจรรย์ขึ้นได้ไงว่าตรงนั้นเนี่ยพอไปกอดปั๊บแล้วมันก็จะเก็บเกล็ดมันเอาเกล็ดออกมาได้แล้วมันก็เก็บมันจะเป็นที่ตักแล้วก็ขาย อันนี้มันเหมือนกับ step 1 step 2มัน มืดแล้วก็ step 3เลิกเลยผมไม่ซื้อเพราะว่า
เอาแล้ว
แต่ว่าผมอยากเห็น
ขอบคุณมากครับ
ยังไม่ซื้อ
โอ้ยอดเห็นเลย
ขอโทษด้วยนะคะเพราะว่ากำลังคิดว่าถ้าเป็นแบบว่าแกนง่ายๆในการที่มีตะปูแบบคือไม่เชิงอาจจะตะปูนะคะเหมือนสเตนเลสง่ายๆแค่ขอดก็ง่ายแล้วค่ะ
และทีมต่อไปก็เป็นไอเดียน่ารักน่ารักที่จะมาช่วยแก้ปัญหาที่เกิดจากการหยอดตาน้องๆกลุ่มนี้จึงมานำเสนออุปกรณ์ช่วยหยอดตาครับ
ซึ่งอุปกรณ์ของเรานะครับสามารถใช้งานได้ง่ายเพียงแค่มีตัวยานะครับแล้วก็อุปกรณ์ของเรานะครับเอาตัวยานั้นมาเสียบใส่อุปกรณ์ของเราแล้วเอาอุปกรณ์ของเรานะครับมาครอบบริเวณดวงตาเพียงแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ
เวลาเราหยอดตาเนี่ยเขาจะให้เราหยอดตรงหัวตานะ
ใช่ค่ะ
แล้วมันจะไหลเข้าไปในดวงตาแต่ถ้าเกิดว่าตัวเองเจาะตรงกระบอกตรงกลางอ่ะมันจะลงตรงตำแหน่งหรือเปล่าพี่ก็ไม่แน่ใจ
คือสำหรับพี่แล้วนะครับพี่เป็นคนมีปัญหาเรื่องการหยอดตาจริงๆ
เสียว
ซึ่งคิดว่าถ้ามันตอบโจทย์พี่ได้พี่ก็สนใจแต่ในแง่ของการดีไซน์เนี่ยน้องเผยไตหมดเลยน้องเอาไว้แค่อุปกรณ์ที่มาเจาะรูแล้วน้องจะต่อยอดให้กลายเป็น Product ของน้องได้ยังไงพี่กำลัง
ได้ค่ะก็คือหนูคิดกันไว้แล้วว่าถ้าหนูได้ไปต่อเนี่ยค่ะหนูจะทำให้ทรงเนี่ยมันเข้ากับดวงตาของเราโดยจะทำทรงเนี่ยคล้ายๆกับออฟซ่าค่ะเป็นทรงรีเข้ากับดวงตา
แต่จะบางกว่า
จะบางกว่าโดยใช้หลักการก็คือเป็นเหมือนแว่นดำน้ำอะค่ะให้ครอบแล้วก็จะมี
เหนื่อยไหมลูกเหนื่อยไหมพี่ซื้อเลย
เก่ง
ครับ
present ไม่หยุดแบบนี้ก็โดนใจพี่ดุ๊กซื้อเลยครับแล้วกูรูที่เหลือจะว่ายังไงกันบ้างล่ะครับ
จะซื้อหรือไม่ซื้อครับ
ซื้อ3ท่านครับผ่านเข้ารอบไปได้อีกทีมแต่กลับมารอบหน้าจะพัฒนาได้ตรงโจทย์กูรูทั้ง3ท่านไหมต้องติดตามกัน ส่วนสิ่งประดิษฐ์ชิ้นสุดท้ายของวันนี้จะเป็นอีกทีมที่สามารถตีตั๋วผ่านเข้าไปได้ไหมนั้นต้องมาชมกันครับกับเครื่องนวดฝ่าเท้าคลายเครียดแบบลูกกลิ้ง
ปกติจะใช้มือกระตุ้นนะครับ โดยการบีบนวดนะครับ แต่ ทางกลุ่มของกระผมจะ ทำให้ไม่ต้องใช้มือในการนวดนะครับจะใช้ ลูกกลิ้ง แล้วก็มีมอเตอร์นะครับแล้วก็มีการควบคุม การไปกลับด้วยสวิตช์ควบคุมนะครับจะทำให้สะดวกคือเรานั่งชิวๆเลยนะครับแบบว่านั่งสบายให้ลูกกลิ้งทำงานกันเองนะครับแต่กลุ่มของผมจะมีปุ่มแม่เหล็ก เพื่อช่วยในการกดจุดนะครับ
ผมคิดว่าแม่เหล็กเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของ การทำให้ระบบไหลเวียนมันดีขึ้นครับ
เราคิดหรือเราทดลองแล้วหรือเราเชื่อหรือเราฟังเข้ามา
คือ คิด
แล้วเราคิดแล้วเราเชื่อไงว่าความคิดเราถูก วิทยาศาสตร์เราไม่ใช่ความรู้สึกนะ ไม่ได้นะ คือถ้าวิทยาศาสตร์สร้างด้วยความรู้สึกเนี่ย มันจะไม่ได้หนีจากไสยศาสตร์เท่าไหร่วิทยาศาสตร์ต้องมี Data นะ ต้องมีข้อมูลทดสอบนะแล้วก็คุณต้องสามารถที่จะมีทฤษฎีอธิบายได้นะ
ถ้าพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ไม่ได้แบบนี้ดร.ชิดจึงเลือกไม่ซื้อครับแบบนี้ต้องมาลุ้นให้กูรูทั้งสองท่านซื้อแล้วล่ะครับ
ถ้าพี่เป็นผู้บริโภคนะคะถ้าคนขายของแล้วตอบพี่ไม่เคลียร์เนี่ย พี่ไม่ซื้อนะคะ
ก็ขออนุญาตยังไม่ซื้อนะครับ
ไม่เป็นไรนะ
ทั้งพี่ดุ๊กและพี่ปอก็เลือกที่จะไม่ซื้อครับแบบนี้ก็ตกรอบไปอีกทีมอย่างน่าเสียดายแต่อย่ายอมแพ้นะครับและในช่วงหน้ากลับมาแล้วกับ
สมรภูมิไอเดีย
สนับสนุนไอเดียแซบโดย Amado
โอ้นี่ IG Top Tab นี่โอ้เดี๋ยวนี้คนตามล้านกว่าแล้วเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวนี้ขายเสื้อ แล้วเดี๋ยวนี้ทำธุรกิจแล้วนี่ เดี๋ยวลองโทรไปคุยดีกว่า ท็อปแท็บท็อปแท็บ
ฮัลโหล
ฮัลโหลท็อปแท็บ
ครับพี่เชน what's up man bro
เดี๋ยวนี้ขายเสื้อแล้วเหรอเห็นใน IG
ใช่ครับใช่ครับพี่เชน
โอ้เป็นไงดีไหมดีไหม
โอ้ก็ดีเลยฮะตอนนี้นับเหรียญอย่างเดียวเลยครับพี่
โอ้แหมนับเหรียญนับเงินนะสิเอางี้เดี๋ยวไว้นัดคุยกันหน่อยดีกว่า
ได้เลยครับ
คุยเรื่องธุรกิจกันด้วย
งั้นเราเจอกันที่ไหนดีฮะ
ร้านเดิมเลยโนแวร์ร้านเดิม
ร้านเดิมโอเคครับผม
โอเคโอเคเดี๋ยวเจอกันนะ
ครับ ร้านเดิมมันก็ร้านนี้นี่หว่า อ้าวพี่เชนสวัสดีครับ
อ้าว อ้าวท็อปแท็บ
ก็คือร้านเดิมก็คือร้านนี้นี่เอง
โอ้เดี๋ยวนี้มือถือมันดีนะคุยแล้วออกมาเป็นตัวจริงเลย
ไม่ใช่อันนี้น้องผมครับน้องโอ
อ๋อพี่โอสวัสดีครับ
ทำธุรกิจเสื้อผ้าด้วยกันครับผม
เดี๋ยววันนี้มาคุยกันเรื่องธุรกิจของเราหน่อยแล้วกันนะ
ได้เลยครับ
ไปหาที่นั่งไป นี่นะครับไหนๆก็เจอน้องทั้งสองคนแล้วนะฮะวันนี้มานั่งคุยกันหน่อยดีกว่า
ได้ครับ
พูดถึงธุรกิจที่เราทำอยู่เลย
ครับ
เสื้อผ้าแบรนด์เวอร์มิเลียน
ถูกต้อง ที่มาคืออยากได้เงิน
อันนั้นคือจุดประสงค์หลัก
อยากมีรายได้
ใช่ครับแต่คือประเด็นคือว่าช่วงนั้นเนี่ย เราเนี่ย ชอบใส่เสื้อแบบ feel ประมาณ oversize มากแล้วคือทีเนี้ยบางทีเสื้อผ้าที่มันแบบถูกใจเราที่มันเป็น oversize มันค่อนข้างแพงตัวเป็นหมื่นสองหมื่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบลองพลิกดูไหมว่าเป็นแบบ ทำเองเพื่อลองใส่อะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วเราก็มีแบบรายได้เป็นของตัวเองด้วย
แล้วไอ้ตอนที่แบบว่าเริ่มทำนี่คืออะไรคุยกันเฮ้ยโอ๊บเอาไงวะเฮ้ยท็อปเอาไงแล้วก็ทำงี้เลย
คือจริงๆแล้วเรามี3คนครับผมเริ่มมา
น่าจะสัก
2-3 คอลเลกชันแล้วนะ
ใช่
2-3คอลเลกชัน
คือจริงๆเราอยากจะเริ่มจากการที่ทำง่ายๆก่อนเป็นแบบ simple is best ก็คือเป็นเสื้อ oversize ที่ตอนแรกเนี่ยเราจะมีสีที่ค่อนข้าง plain plain นะฮะคือเราเริ่มจากการทำอะไรง่ายๆก่อนครับจริงๆต้องยอมรับว่าผมไม่ค่อยมีหัวทางด้านครีเอทีฟมากหรือว่าเราก็ยังไม่อยากที่จะ จ้างสไตลิสต์ในตอนนี้เพราะว่าเราอยากให้แบรนด์ค่อนข้างแข็งแกร่งแล้วก็มีความเป็นตัวของตัวเองก่อน
ครับ
พูดถึงโลโก้ดีกว่าเพราะว่าเตะตาแล้วก็จำได้นะโลโก้นี่มีแรงบันดาลใจยังไงบ้างครับ
คือตอนแรกเนี่ย Vermilion เนี่ยมันแปลว่าสีแสดหรือสีแดง
ใช่คือผมจริงๆหาชื่อแบรนด์เนี่ยบอกตรงนี้เลยว่าง่ายมากคือผมไป search Google คำว่า คำ chic chic cool cool แล้วเราก็ไปเจอคำนี้คำว่า Vermilion คือมันเท่นะแล้วคำแปลมันก็คือสีแดงที่เกือบจะไปทางส้มหรือว่าคือมันเป็นเฉดหนึ่ง
แสบ
เป็นเฉดหนึ่งของสีแดงอะไรอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นเนี่ย
รู้สึกว่าชอบ
เสื้อเราเนี่ยข้างหลังก็จะมีสีแดงแล้วก็เป็นลายแบบนี้
ลาย Vermilion เนี่ยหมวกด้วยอะไรด้วยนี่นะ
ใช่ประมาณนั้นครับผม
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อล่ะครับว่าจากการลองผิดลองถูกทำให้เกิดเป็นธุรกิจได้แบบนี้เรียกว่าเป็นความกล้าแบบวัยรุ่นเลยล่ะครับ
มาพูดถึงเรื่องของจุดเด่นดีกว่าเพราะว่าการทำธุรกิจนี่แบรนด์เราต้องมีจุดเด่นครับของเราเป็นยังไงฮะ
ผมรู้สึกว่าเนื้อผ้าของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะพิเศษนะครับเพราะว่ามันจะเป็นเนื้อผ้าที่
จริงจริงแล้วที่สำคัญนี่คือทำที่ไทยด้วยนะ
ใช่
อันนี้ของไทยเลยนะฮะ
ก็คือโรงงานที่ไทยจัดจำหน่ายที่ไทยแล้วก็ packaging อะไรเงี้ยก็ทำที่เมืองไทยหมดเลย
เราทำการตลาดยังไงบ้าง
คือตอนแรกเนี่ยเราดึงดูดคนโดยที่ ให้ทุกคนรับรู้ก่อนว่าเนี่ยมันเป็นแบรนด์ของโอบกับพี่ท็อปนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็เริ่มจากการที่เราลงถ่ายรูปคอลเลคชันแรกด้วยตัวของเราเอง
อ๋อถ่ายเองเลย
พี่เอาง่ายๆคือแบบมันเริ่มจากเหตุการณ์ที่โง่ๆเลยเราเดินไปที่สยามแล้วก็แบบถือกล้องของตัวเองผมเป็นคนถ่ายแล้วก็แบบผัดกันถ่ายอย่างเงี้ย
แล้วก็ถ่ายแล้วก็โพสต์ขาย
ใช่อะไรอย่างเงี้ย
ในอนาคตที่เราจะแบบว่าโพสต์ขายไปเรื่อยๆเนี่ยช่องทางส่วนใหญ่เป็นอะไรเป็น IG
เป็น IG ครับ
ใช่ครับเป็น
ครับแต่ตอนนี้เนี่ยเพิ่มช่องทางเรียบร้อยแล้วเราก็ได้ไปวางไว้ที่ Carnival Store ที่สยามสแควร์มีเมกะบางนาแล้วก็เซ็นทรัลลาดพร้าวด้วย
นี่ก็เลยเริ่มวางขาย
ครับ
ก็เรียกได้ว่ามีทั้งฝั่งออฟไลน์ก็คือวางขายตามร้านแล้วก็ออนไลน์ก็คือขายทาง IG
ครับ
มี user ไหม IG นี่อะไร
@vermilion clothing เดี๋ยวรบกวนพี่ๆทีมงานใส่ตรงนี้ปุ๊บ
นี่
หรือใส่ตรงนี้ก็ได้นะ หรือจะเป็นตรงนี้ก็ได้ ก็แล้วแต่พี่กราฟิก
ใ
ช่
เราก็รู้สึกว่าเราชอบมันขนาดนี้ทำไมเราไม่คิดทำอะไรบางอย่างขึ้นมาแล้วใส่กันเองและก็สนุกที่จะทำมันและมีรายได้จากมันด้วยณภัทรโชคจินดาชัยเจ้าของแบรนด์ Vermilion
ผมว่าวันนี้มันเราเห็นปัญหาหนึ่งในการที่เด็กของเราอ่ะอาจจะยัง present ไม่เก่งพอ
จริงใช่ใช่
คือดามองว่าเด็กไทยอ่ะประดิษฐ์เก่ง แต่การนำเสนอหรือการให้เหตุให้ผลการลำดับการพูดอ่ะมีปัญหาจริงๆนะคะประเทศเราจะมีปัญหาใหญ่เลยนะคะถ้าเราไม่ปรับเรื่องการลำดับตรรกะเหตุและผลของเด็ก
มันมีตัวอย่างที่ดีวันนี้อย่างเช่น พา
ราที่เป็นจุก
มาคนเดียวเลยผู้หญิงพารา
อันนั้นมาพร้อมความมั่นใจรู้ที่มาที่ไป
ของดีด้วย
แล้วก็กระชับแล้วก็พอดีและที่สำคัญคือทุกอย่างมันลงตัวหมดเลย
ใช่ใช่
อันนั้นคือให้100เต็มเรื่อง present ของเขาก็ดี
การตลาดได้
การ present ไม่ดีมีอยู่2เรื่อง เรื่องหนึ่งอย่างที่พวกเราคุยกันคือ การเล่น flow ของเรื่องใช่ไหมว่าต้อง flow ไง แต่อันที่สองที่ก็สำคัญพอๆกันคือไม่รู้ว่าจุดสำคัญของสิ่งประดิษฐ์ตัวเองคืออะไร
ไม่รู้หัวใจ
แต่มีอีกทีมหนึ่งเนี่ยเสียดายมากของดีซึ่งผมไปช่วย present ด้วยนะน้องเขาไปคุยเรื่องอะไร
เขาอธิบายไม่ได้คือเราว่าต้องเพิ่มในเรื่องของการนำเสนอการเรียบเรียงเหตุและผล
เราได้อธิบายเขาไปแล้วเพราะพี่ว่าถ้างั้นเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าสัปดาห์หน้า
ใครจะเข้าใจที่เรา
เขาจะเข้าใจแล้วเขาจะทำได้ดีขึ้นไหม
ลองดูกันดีกว่าเนาะ
จบไปอีกหนึ่งวันสำหรับการค้นหาสุดยอดนักประดิษฐ์จากเหล่านักประดิษฐ์มากมายที่เดินทางเข้ามาต้องติดตามกันว่าท้ายที่สุดแล้วจะมีทีมไหนบ้างที่จะผ่านด่านแรกของเราไปได้เพราะฉะนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดส่วนวันนี้สวัสดีครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าในเมื่อคุณวิ่งไปทางนี้8 เมตร per sec เนี่ยมันจะมี แรงเท่าๆกันเนี่ย inertia force เนี่ยผลักคนไปข้างหลัง
ใช่
เพราะนั้นงานนี้คือคนหัวแตก
ที่กดน้ำดื่มอ่ะแต่เป็นเท้าเหยียบก็มี
ใช่ใช่มันแตกต่างจาก
แล้วก็น้ำมันจะพุ่งมา
ก็จริงๆก็ช่วยทำให้บรรยากาศทางบ้านมันดูดีขึ้นนะครับ ผมกดเลยดีกว่าอุ๊ยกดผิด
อุ๊ยอย่าเข้ามานะ
ผมมี2คอมเมนต์นะไอ้เรื่องไอ้ที่ไม่เป็นปัญหาอย่าไปทำให้เป็นปัญหา